สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้พี่เสือจะมารีวิวของเล่นอีกแล้ว
ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคนเนี่ยได้มาจากไหนก่อนอันดับแรก
ดี ไอ วาย
อ๋อ ดี ไอ วาย นะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวของเล่นที่พี่เสือรีวิวนะได้มาจาก ดี ไอ วาย เนาะเพราะนั้นใครที่สนใจตามไปดูได้เลยนะครับก่อนอื่นเลยอย่าลืมเลยนะครับ
กด subscribe กดติดตามให้ช่องเสือเข้าป่าด้วยนะคะ
โอเคครับอ่ะเราจะเริ่มจากอะไรดี
อันนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือเป็ดที่ยืดขา
อ่ะเอานิ้วออกข้างก่อน
ที่ยืดขายืดแขนได้
อ่า ฮะเป็ดมันยืดขายืดแขนเป็นยังไงเพื่อนๆเป็ดยืดขายืดแขนเอออะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเป็ดเป็ดเดี๋ยวแล้วมันจะยืนยังไง
พ่อ
เดี๋ยวฮะเอาเอาเดี๋ยวนะครับทุกคนไอ้เป็ดตัวนี้นะตอนแรกตอนแรกก่อนเอาตอนแรกก่อนตอนแรกเนี่ยตอนแกะออกมาเนี่ยคอเขายังเป็นอย่างนี้นะเห็นไหมเห็นไหมทุกคนนี่คอเป็นอย่างนี้แต่พอพี่เสือเสกปิ้ง
ไปด้วยเลย
แต่ว่ามันยาวนะเพื่อนๆแต่เพื่อนๆต้องดึงระวังระวังนะ
อยากให้เป็นยีราฟคอยาว
ใช่ดึงไม่ระวังคอหลุดนะ ดึงแรงไปหน่อยเดี๋ยวคอหลุด
รู้ไหมว่านี่คือเป็ดอะไรมันเป็ด
เออ นี่มันเป็ดหรือยีเออนี่มันอะไรเนี่ย
ยีราฟ
ตัวอะไรกันแน่เอาทำไมหน้ามันทิ่ม
ยีราฟ มันกลายเป็นขี้จีโกกับบัตบดู
ไม่ใช่ตัวมันสูงเกินไปเออสมดุลร่างกายเขาไม่ได้
พ่อเคยเห็นพ่อเคย พ่อเคยเห็นเป็ดท่าดีไหม
นะเป็ดอะไรอะ
ผี
เป็ดผีเป็ดกลับหัวเลยนี่ทุกคนรายละเอียดเป็ดก็ดีนะเนี่ยนะครับมีตูดเป็ดนะมีปีกเป็ดชัดเจนนะครับอ่าโอเคไหมแล้วก็มีอันนี้เป็นพวงกุญแจนะเราห้อยพวงกุญแจได้นะครับ
ไม่อันนี้เอาเป็น ไม่ใช่อันนี้เป็นสร้อย
หืม
เป็นสร้อย
สร้อยอะไรอ๋อสร้อยสร้อยใส่คอเป็ด <laughs> โอเคโอเคอ่ะเราพักเราพักเจ้าเป็ดคอยาวไว้ก่อน
ไม่หนูขอหนู
อ่ะยืดไว้ยืดไว้ยืดไว้
พ่อแม่ผมขอได้เอง
อ่า อ๋ออ๋อจะเอาลงเองจะเอาลงเองโอเคโอเคอ่าโอเคครับได้ไหมได้ไหม
มันขายาก
ขาขามันจะยากหน่อยนะมันเล็กขามันเล็กเฮ้ยแต่ได้ได้ครับผมทุกคนได้ครับนี่เอาขากลับไปเอาขากลับไปว้าโอเคมาเดี๋ยวคุณพ่อจับยืนให้ตัวต่อไปครับตัวต่อไปอ่าตัวต่อไปครับทุกคน
ตัวไปและเซ็ต
นี่เป็ดอยู่นี่นะอ่า
ก็จะเป็นไดโนเสาร์ระบายสีนะคะ
ฮะเฮ้ยเดี๋ยวได้ตัวอะไรอ่ะ
เทราโลดอน
อ่าอันนี้นอนไว้นี่ก่อนนะเป็ดนะ
เทราโลดอน
นี่นะครับ อันนี้เขาเขียนว่าเป็น Skibble อะไรเนี่ยครับอ่าเป็นไดโนเสาร์นะทุกคนเนี่ยตามภาพคือเป็นไดโนเสาร์ที่เราระบายสีได้นะแล้วมันเอาไปอาบน้ำได้ด้วยใช่ไหมอือหือ
รู้ไหมว่ามันมีฝักบัวด้วย
เอ้าในอุปกรณ์มีอะไรบ้างนี่นะครับแกะออกมานะครับตัวแรกที่เราจะเห็นคือไดโนเสาร์หนึ่งตัวนี่นะครับไดโนเสาร์หนึ่งตัวเอ้ามีอะไรอีก
เฮ้ย ที่แปรงฟัน
อันที่สองคือ
ที่แปรงฟัน
เอาไว้อาบน้ำนะทุกคนนี่อาบน้ำให้ไดโนเสาร์นะนี่แล้วก็อันที่สามมีสีมาให้สามแท่งด้วยกันนะครับสามแท่งด้วยกันนะเดี๋ยวจะให้พี่เสือลองระบายดูไหมไหนลองระบายสีไดโนเสาร์ให้ให้ดูหน่อยสิครับว่าเวลาระบายไปแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงครับแล้วเราจะอาบน้ำให้เขาได้จริงหรือเปล่าอ่ะ ฮะ
อ๋อ
อ้าวระบายก่อน
มันมันมันถ้าจะอาบน้ำก็จะ
บ้า เฮ้ยเดี๋ยว ดูดูลักษณะมันเหมือนกับมันจะถูไม่ออก
มันจะต้องใส่น้ำหนึ่ง
เดี๋ยว เวลาระบายไปแล้วมันจะเดี๋ยวอย่าเพิ่งมันต้องใส่น้ำก่อนหรือเปล่าเนี่ยลักษณะของตัวเขาเนี่ยครับมันเหมือนกับเป็นกำมะหยี่ อ่ามันจะไม่ใช่ไม่ใช่ยางเป็นพลาสติกนะเป็นกำมะหยี่เอาพี่เสือระบายเลยระบายเลยระบายเลยให้พ่อช่วยไหม
ไม่ช่วยแล้ว
เราไม่ต้องช่วยด้วยโอ้โห อันนี้หัวหัวสีเขียวนะครับเป็นงูเขียวหรือเปล่า ไม่ใช่ เอาปากติดเลือดหน่อยไหมปากติดเลือดหน่อย
ไม่เอาอ่ะไม่เอา
เอาเขาไม่กินอ๋อใช่เฮ้ยแต่เขากินเนื้อนะ เทอราโนดอนเขาเป็นไดโนเสาร์บินได้แล้วก็กินเนื้อนะทุกคนเนี่ยโอ้โหปากติดเลือดจริงด้วย อืม อืม โอเค แต่ตุ๊กตาเขาสวยมากเลยครับทุกคนครับนี่อ่ะให้พี่เสือให้เพื่อนๆดูก่อน
ระบายให้
นี่พอระบายมาแล้วนะมันก็ติดดีอะนะครับแล้วก็โอ้โห เดี๋ยวเราจะเอาไปทดลองกันก่อนว่ามันจะระบายลบออกจริงเปล่าดีไหม อ่าดีดีดีโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปทดลองกันว่ามันเอาออกได้จริงไหมนะครับไปครับ เอานะครับทุกคนพี่เสือลองดิ
ไม่เห็นได้เลย
เดี๋ยว
หลอกเลยแบบเนี้ย
ไม่ใช่ นี่ เฮ้ยทุกคนมันออกอยู่ เนี่ย มันออกแต่พี่เสือขัดไม่แรงไงพี่เสือเห็นไหมมันออกอ่ะลองลอง
ไหนลองฟันมันสิครับ
ลบที่ปากสิครับ อ่าถูที่ปากนะครับโอเค อ้าว
จะทำเป็นแปรงสีฟัน
อ่าเป็นแปรงสีฟันเอาแปรงสีฟันให้เขาหน่อย เออเอ้ย เยี่ยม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  โอเคครับเอาถูเอาแปรงจุ่มอีกเอาแปรงจุ่มน้ำอีกเอาแปรงจุ่มน้ำอีก อ้าวถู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 
มันจะต้องคนแล้วแหละ
เออเหอ เป็นไงเป็นไง ออกไหม ก็ออกอยู่นะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นสีแหละอ่า ปากเลอะ <laughs> ให้เพื่อนๆดูพอพอก่อน เพื่อนๆมันออกครับมันออกแต่หัวมันก็เป็นเขียวๆจางๆเนาะแล้วก็ไอ้ตรงปากเนี่ยมันก็ออกนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นจางๆเป็นปากสีแดงไปนะครับเอ้าเดี๋ยวให้พี่เสือไประบายให้หมดทุกทั้งตัวเลยนะครับเดี๋ยวเอามาโชว์กันว่าเป็นยังไงบ้างเอาไประบายไป โอเคพี่เสือ
อีกที่หนึ่งหนูไม่ได้มา
ตัวอื่นกันยังไงนะ
ตัวอื่นหนูยังไม่ได้มาจากที่เดียวบัตคาปิบาร่าแม ไม่ไม่ได้มา
<laughs> พี่เสือบอกว่าไอตัวอื่นเนี่ยไม่ได้มาจาก ดี ไอ วาย นะครับทุกคนเนี่ยสองตัวเดี๋ยวพี่เสือจะให้ดูสองตัวนี้นะครับไอตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนคืออะไร
คาปิบาร่า
คาบิบาร่าคาบิบาร่าตัวสีน้ำตาลไม่ใช่หรอ
ก็เห็นสีน้ำตาล
ฮะแล้วนี่มันสีอะไร
ขาว
ขาวเป็นคาบิบาร่าอะไร
คาปิบาร่าเผือก
เผือก <laughs> คาบิบาร่าเผือกโอเคอันนี้เป็นคาบิบาร่าที่เสือไปติดตามหามานะครับก็ไปได้มาอุ้ยก็น่ารักอยู่นะนี่เขาใส่เอี้ยมสีชมพูด้วยนะทุกคนนี่อ้าวอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่อันนี้เด็ดเลยได้มาจาก เอ็ม เค เอ็ม เค กำลังมีจุ่มนะฮะจุ่ม
จุ่ม
พี่เสือก็ไปจุ่มมาหนึ่งตัวพี่เสือได้อะไรมา เดี๋ยวนะเพื่อนๆเปิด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 
และเป็ดเชฟ
เปิด เออเอาเปิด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  นี่ นี่ครับทุกคนเอาเฮ้ย
เป็ดเชฟ
ถุงมันหายโอเคพี่เสือได้เป็ดมาหนึ่งตัวนะครับได้มาจาก
เป็ ด
เอ็ม เค นะคือเป็ดอะไรนะขอขอคุณพ่อให้เพื่อนดูหน่อยอันนี้อันนี้เป็นเป็ดนะครับที่ถืออะไรนะแครอทถือแครอทอยู่นะครับทุกคนนี่เขามีชื่อนะเขามีทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนี่หนึ่ง สอง สามแล้วก็ตัว secret พี่เสือได้เป็ดที่ชื่อว่าเป็ดอ่าอะไรเนี่ยเชฟน้องเป็ด นะเชฟน้องเป็ดนะครับอ้าวใครที่สนใจก็ไปได้เลยที่
เชฟตัวนี้เชฟ
เอ็ม เค นะครับนี่น่ารักมากๆเลยนะครับอ่ะลองจับสิเนี่ยพี่เสือชอบเป็ดอ่ะมีอะไรอีกนะ มีไม้หนีบผ้าแล้วใช่ไหมอ่ามีเจ้าอักเซบดักอีกตั้งหลายตัว
แล้วก็มีแล้วก็มีเป็ดแขนขายาว
นะครับ แล้วก็เออเป็ดแขนขายาวอีกนะครับทุกคนโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงคราวหน้าวันนี้เอาไว้เท่านี้ดีกว่าเนาะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วนี่อันนี้ก็เป็ดนี่อ่ะ ให้เป็ด เอ็ม เค มันขี่เป็ดแล้วกันโอเคครับอ่ะวันนี้เอาไว้เท่านี้ไหมพี่เสือ ให้พี่เสือไปเล่นเจ้าเป็ดก่อนนะครับอย่าลืมเลยนะครับก่อนก่อนที่
สับสไครต์กดติดตามให้ช่องเสือก็มาด้วยนะคะ
อ่า ได้ครับได้ครับโอเคถ้างั้นวันนี้พี่เสือเอาไว้เท่านี้นะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย